สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวข้อคิดอิงธรรมะจากภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave หรือฆาตกรรมรักหลังเขานะครับ ก็ในข้อคิดนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์บ้าง ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะกดข้ามไปได้ครับผม ข้อหนึ่งครับผมก็คือความรักที่ไม่มีศีลห้าเป็นพื้นฐานล้วนมีโทษว่าสำหรับในเรื่องนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าคุณนักสืบเนี่ยแกก็มีภรรยาอยู่แล้ว ต่อมาแกก็ไปรักกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็เป็นผู้ต้องสงสัยจนกระทั่งแกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้กระทำความผิดจริง แกก็ยังตั้งใจจะโกหกแล้วก็ปกปิดให้กับผู้ที่กระทำความผิดอยู่นะครับ อันนี้เราก็เห็นได้เลยว่าถึงแม้ว่าความรู้สึกดีๆที่เป็นความรักหรือความเป็นห่วงเป็นใยกันนั้นที่ตั้งอยู่บนคำโกหกความหลอกลวง ความไม่ซื่อสัตย์และความไม่จริงใจ สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มีโทษ แล้วก็เป็นเหตุให้คนผู้ประพฤติผิดความถูกต้องประพฤติผิดความยุติธรรมนั้น ได้รับความทุกข์ใจได้รับความทรมานทางใจตลอดเวลา ในที่นี้มีคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อหนึ่งซึ่งพูดถึงโทษของการประพฤติผิดศีลไว้ ซึ่งปรากฏอยู่ในศีลสูตรว่าด้วยเรื่องของศีล มีข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติจะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณ์บริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามของบุคคลผู้ทุศีลเพราะศีลวิบัติ ในที่นี้เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของคุณนักสืบซึ่งเป็นพระเอกนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในที่ทำงานกลับไปอยู่กับภรรยาที่บ้าน หรืออยู่กับเพื่อนร่วมงานก็ตาม ตลอดเวลาที่ตนเองรู้ว่าตนเองประพฤติผิดศีลไว้ คือโกหกและนอกใจภรรยาของตัวเองนั้น ย่อมเป็นเหตุให้เกิดความเก้อเขินและความทุกข์ในใจเป็นอย่างมาก ข้อคิดข้อที่สอง บาปที่เราทำไว้ในที่ลับไม่มีในโลก อันนี้ก็เห็นได้ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นความลับที่เราแอบซ่อนไว้ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้แต่สุดท้ายเราเองก็รู้อยู่ดี ในที่สุดนั้นความจริงก็ย่อมเปิดเผยขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้ และเราเองก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีหรือแกล้งลืมบาปที่เราทำไว้ได้ ซึ่งมีข้อความในตอนหนึ่งที่ปรากฏในศีลวิมังสชาดกว่าด้วยการทดลองศีล พราหมณ์โพธิสัตว์กล่าวกับอาจารย์ว่าขึ้นชื่อว่าสถานที่ลับสำหรับกระทำความชั่วไม่มีอยู่ในโลก ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าก็ยังมีคนเห็น คนพาลสำคัญอยู่ว่ากรรมชั่วนั้นเราได้ทำในสถานที่ลับ ข้าพเจ้าไม่พบสถานที่ลับ แม้สถานที่ว่างก็ไม่มี ในสถานที่ใดข้าพเจ้ายังไม่รู้ว่าว่าง แม้สถานที่นั้นก็ไม่ว่างจากข้าพเจ้า โดยความหมายก็คือสถานที่แห่งความลับสำหรับกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำไปแล้วจะไม่รู้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มี เพราะว่าไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนนั้นเราก็ยังรู้ว่าขณะนี้ตัวเรามีอยู่ ตัวเราได้กระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้แล้ว ข้อคิดข้อที่สามก็คือคนประเภทเดียวกันย่อมดึงดูดกัน หรือในทางตรงข้ามคนที่คนละประเภทกันก็จะย่อมผลักไสกันเอง ในที่นี้เราก็เห็นได้ว่าพระเอกนั้นถึงแม้ว่าจะแต่งงานครั้งแรก แต่ว่าก็ไม่ได้มีความ สนิทสนมหรือมีความเห็นที่ตรงกับภรรยาเท่าไหร่ในที่สุดนั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็ผันแปรไปหาคนอื่นเอง ในขณะเดียวกันนั้นนางเอกซึ่งทำเรื่องไม่ดีไว้หลายอย่าง ก็จะเป็นเหตุให้ชีวิตมักจะพบเจอแต่กับคนไม่ดีมักจะประสบแต่เหตุที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ในที่นี้นั้นจะตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าในข้อหนึ่ง ในพระสูตรที่ชื่อว่าสคาถาสูตร ว่าด้วยธรรมเทศนาที่มีคาถา พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องของสัตว์ผู้มีอัธยาศัยเหมือนกันจึงคบกันได้ มีใจความสรุปของพระสูตรว่า เปรียบเหมือนคูถอุจจาระกับคูถรวมเข้ากันได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ทั้งหลายคบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือ สัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลวคบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว เปรียบเหมือนน้ำนมสดกับน้ำนมสดรวมเข้ากันได้ อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ทั้งหลายคบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม กล่าวโดยสรุปของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น จึงทำให้เราเห็นโทษของการประพฤติผิดศีลห้า การทำบาปไว้ในที่ลับ รวมถึงการเลือกคบคน เพราะฉะนั้นแล้วหากว่าเราปรารถนาชีวิตที่มีแต่ความเจริญมีแต่ความสุข เราควรเริ่มต้นที่จะรักษาศีลห้า เป็นผู้ที่ไม่ทำบาปในที่ลับ พยายามเลือกคบหาแต่บัณฑิต ซึ่งก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่จะสามารถแนะนำสั่งสอนอบรมธรรมะเพื่อความเจริญในชีวิตแก่เราได้